อากาศเริ่มดีแล้วนะคะ นี่ออกมาร้านเนาะมาซื้อดอกไม้ไปตกแต่งในสวนนะคะทุกคน คุณหญิงชอบมาร้านดอกไม้ <laughs> มาซื้อดอกไม้ มาซื้อพืชผัก มาซื้ออะไรต่างๆนานาเนาะ พืชผักก็ไม่ได้ซื้อเยอะแล้วค่ะ เพราะว่าเพาะไว้เยอะเหลือเกิน แต่ดอกพิทูเนียเนี่ยคุณหญิงชอบมากเลยนะคะ ก็เลยขนไปเอาไปลงในสวนนะทุกคน นี่ก็ได้มาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนได้ดาวเรืองมาด้วยนะ เดี๋ยวจะเอาลงปลูกในสวนเนาะ อากาศดีสดชื่นนะคะทุกคน ทำความสะอาดสวน มีอะไรให้ทำเยอะมากเลยค่ะทุกคน ก็เลย <laughs> ทำนู่นทำนี่บางทีก็ตอบคอมเมนต์ช้าไม่ได้ลงคลิปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่นั่งเพาะผักแยกผักเจ้าเหมียวก็จะนั่งเฝ้าแม่เนาะ พืชผักที่เพาะไปก็มีพริกนะคะ นี่ก็มีฟักทอง มีซูกินี่ มีหลายอย่างเลยทุกคน และดิสก็เอาลงสวนแล้วนะ นี่ก็เป็นกระเพรานะคะทุกคน แล้วก็โหระพา แล้วก็จะนั่งแยกเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนจ้า <laughs> คุณหญิงมาแล้ว โอ้ย ตั้งแต่อากาศดี คือเดือนนี้นะ ปกติแล้วบางทีถึงกลางเดือนด้วยนะคะ กลางเดือนพฤษภาเนี่ยยังหนาวอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ทางเมืองคุณหญิงนะ มันก็ไม่ได้มีลูกเห็บตกอะไรนะคะ ก็คือแดดแบบนี้แล้วก็อากาศดีอุ่นเร็วขึ้นนะคะ ผักที่เพาะก็โตเร็ว ตอนนี้ก็ทำแปลงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแปลงผักเนาะ ขุดแปลงพรวนดินเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คุณหญิงลงผักเยอะเลยล่ะ เดี๋ยวพาชมสวนไปดูสตรอเบอรี่ด้วยเนาะ ติดผลแล้วค่ะ แอดิดลงไว้ 2 อาทิตย์กว่าแล้วทุกคนเนาะ เป็นหัวแล้วเด้อเนี่ย เป็นหัวจะได้กินแล้ว มีสีแดงกับสีชมพูนะคะ ชมพูแดง เอ้ย ชมพูขาวเนาะ เนี่ยหว่านเอาไว้ เพราะว่าแปลงเนี้ยคุณหญิงจะลงแมงลัก ลงพริกนะคะ ก็เลยเอาพวกนี้ไว้ก่อน เพราะว่าพวกนั้นน่ะ ประมาณวันที่ 20 พฤษภาค่อยเอาลง ก็เลยหว่านสลัดซะด้วยเลย สะระแหน่คุณหญิงงามงาม ปลูกทุกปี เอ้ย ปลูกไว้ปีเดียวนะคะ มันก็จะขึ้นมาเนี่ย ลามเป็นแบบวัชพืชเลยทุกคน หน้าหนาวมันก็แห้งตาย แต่เนี่ยมันก็ขึ้นมาใหม่นะคะ โรสมารีนคุณหญิงเลยจะตาย เพราะว่านี่แหละ รากมันคือจะมัด เดี๋ยวจะย้ายต้นโรสมารีนก่อนนะ นี่โรสมารีนนะคะ โรสแมรี่ เราก็เป็นดอกแล้ว โอ้ยว่าจะมาตัดมันแก่ ตัดอันแก่ออกนะทุกคนเนี่ยมันเป็นดอกแล้ว อันนี้ก็เอาไปใส่กับข้าวได้มันก็เหมือนหอมนะคะทุกคน แล้วก็เนี่ยถ้าเป็นดอกก็ตัดออกเนาะ ในสวนสดชื่นอากาศดีทุกคนดูแดด ไปดูแปลงโน้น แปลงนี้ก็หว่านคะน้า ผักช้อย สลัด หว่านไว้นู้นผักชีหอมชีผักกาดดอก กวางตุ้งเนาะนู่นนะ เพราะว่าแปลงนี้เดี๋ยวจะลงอะไรนะ พริกนะคะ ลงมะเขือเทศก็เลยมันยังไม่ได้ลงก็เอานี่ลงก่อนเนาะ แดดอากาศดีสดชื่นค่ะ เมืองไทยบ้านเฮาก็ฮ้อนฮ้อนเนาะ ทางนี้อากาศดีค่ะ ไม่หนาวแล้ว ถ้าหน้าหนาวก็หนาวหนาวคือกัน ไร่สตรอเบอรี่ของคุณเอง อันนี้เอาหญ้าออกไปเยอะแล้วนะคะเนี่ย เอ้ามันยังเหลือเดี๋ยวจะมารดน้ำมันอยู่เนี่ย มันแห้งแล้ว รดน้ำมันติดลูกแล้วด้วยทุกคน มี4สายพันธุ์นู่นนะ ติดลูกแล้วค่ะ นี่นี่นี่ นี่ เดือนหน้าก็จะสุก เดี๋ยวคุณอีกจะพาไปเที่ยวไร่สตรอเบอรี่เหมือนเดิมทุกคน ทุกปีเลย ขอบคุณมากๆเลยเนาะ พี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชมคุณหนิงเนาะ กี่ปีแล้วนี่ เมื่อไหร่ก็ได้ชมสวนคุณหนิงนะคะ เราก็สดชื่นเนาะ ช่วงนี้งานเยอะไปหน่อยนะคะ จะพยายามตัดคลิปบ่อยๆ แต่คลิปวิดีโออัดไว้ก็ยังไม่ได้ตัดเยอะเลยทุกคนจ๋า แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูพืชผักที่เพาะเนาะ นี่นั่งแยกกะเพราไปนะทุกคน ต่อไปโหระพาแบบนี้ถ้าต้นใหญ่เราเอาไปลงดินได้เลยนะ นี่ต่อไปก็จะนี่มะเขือเปราะพริกมะเขือเทศ โอ้ยแตงกวา แตงกวาที่เป็นดอกเลยทุกคนจ้ะ อันนั้นล่ะคะ ตัวอะไรคะเนี่ย ให้กำลังใจแม่เหรอ นอนทับเสื้อแม่ โอ้ยรักแม่มาก อันนี้ที่แยกไปนะคะนี่ ทั้งพริกทั้งแมงลัก แมงลักงามงามทุกคน เอาดินปุ๋ยมาผสมเด้อ นี่ผักกาดขาวคุณเองก็จะเอาไปลงแปลง ดูดอกไม้ที่ซื้อมา สวยสวย หนิงมักหลายค่ะ ดอกพิทูเนียชอบมากเลย เอามาปลูกแล้วมันก็จะเป็นพวงห้อยระยาแบบ มันจะเป็นดอกตลอดจนไปถึงฤดูใบไม้ร่วงเลยนะทุกคน อันนี้ก็นั่งแยกผักอยู่ <laughs> มาปลูกหลายแท้ สิกินหมดเดี๋ยว ปลูกไป ปีหนึ่งได้ปลูกทีค่ะ มันม่วน มันมีความสุขเนาะ โน่นๆพิทูเนียอีก นี่ก็พวกคะน้า คะน้าฮ่องกง นี่ โอ้โห นี่ก็อีกมุม พูดถึงก็ชอบนะ สวยไหมทุกคน พิทูเนีย นี่ก็พริกมะเขือตอแหล เริ่มโตแล้วนะคะ คะน้าคุณเองก็ยืดพู้นนะ ยืดอก ยืดอก นี่ก็เพาะเพิ่มนะคะนี่ เพาะแตงกวา แตงล้านเด้อทุกคนจ๋า แตงล้านของไทยนะ ได้เงินล้านเด้อปีนี้ แตงล้าน แปลงนั้นครูหนิงจะลงแครอทกับอันหัวไชเท้าเด้อทุกคน ยังไม่ได้ลงอยู่ ปาด มาลงซอยแหน่ ใครว่างมาช่วยหน่อยค่ะ <laughs> ครูหนิงสิเลี้ยงกับข้าวแซ่บๆ เลี้ยงเบียร์แซ่บๆ นี่ดินทุกคน ดินนี่ร่อนแบบร่วนซุยนะคะ แล้วค่อยเอามาเพาะผักเนาะ มาแยกต้นกล้าผักนะคะ ครูหนิงก็เอาผสมกับปุ๋ย ปุ๋ยอันที่ทำในสวนเนาะ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักของเรามันก็จะกลายเป็นดินนะคะ พวกแมลงอะไรมันก็จะย่อยสลาย ไส้เดือนอะไรเงี้ยนะคะ ปุ๋ยไส้เดือนอย่างดี อันนี้ฟักแม้วบางคนนะ มันจะเลื้อยไปนี่แหละค่ะทุกคน ครูหนิงก็ให้มันเลื้อยไปนี่ <laughs> เลื้อยมองนั่งนี่เลื้อยไปทั่วไปทีป อ๋อ ดูดอกวิสทีเรียทุกคน งามงาม สะออนหลาย 5 ปีแล้วนะคะนี่ โอ้ย พลัมก็ พลัมร่วงแหมทุกคน แต่ดกๆ คือมันร่วงเยอะมากเลย มันเป็นแมงหรือมันอิหยังจังใดเนี่ย มันร่วงลงมานะทุกคนเอ้ย จะได้กินบ่ล่ะ <laughs> เหลือหน่วยให้กินบ่ แต่ลูกแพรนี่ดก ดกมากเลย มันจะกิ่งหักไหมเนี่ย ดกดก กิ่งเดียวมีอยู่ห้าลูกเลยทุกคนจ้ะ นั่นน่ะ ดกคักดกแน่ พุ้นน่ะ เดินมานี่ก็เห็นหญ้าวัชพืช โอ้ย นี่ก็ยังไม่ได้ถอนหญ้าออก อันนี้ดอกอะโลเวล่านะทุกคน ครูหนิงปลูกไปทั่วสวน ปลูก <laughs> ไม่ใช่ปวก โอ้ยเนาะ โอ้ย กุหลาบจะเป็นดอกแล้ว งามงามปีนี้นะ ใบเป็นอีหยังนี่ เอามาตัดออกกันนะ กุหลาบสีขาว สีแดง อันนี้สีโอรสนะคะ หอม เดินมานี่ก็หอม หอม หอม หอมฟุ้งเลย โอ้ เสียงผึ้งมาตอมยองยองยอง มันหอมอะ แต่แม่ย่าบอกอะ อย่าเอามือไปแตะแล้วก็ต้องไปล้างมือ มันเป็นพิษนะคะนี่ มันเป็นพิษ ห้ามกินนะทุกคน ห้ามกินนะคะ <laughs> แม่ย่าบอก ถ้ามันเป็นพิษเหมือนเห็ดพิษเลยแหละนะคะ แม่ย่าผู้ศึกษาเรื่องธรรมชาติ เห็นครูหนิงกินอันนี่ หญ้าตั๊กแตน เธอกินไปทั่วไม่ได้นะ กินไปทั่ว ครูหนิงเอาไปกินกับส้มตำแล้วแซ่บมันมัน แต่ไม่กล้าทำคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ย่าด่า หญ้าตั๊กแตน ถั่วลันเตาป่านี่ทุกคนดูยอดอ่อนๆ นี่ถอนแล้วถอนอีกขึ้นมาคือเก่า โอ้ เห็นหญ้าอีกแล้ว เอา น้ำนกก็คือเหือดแห้งแล้วนะ โอ้ย เอาน้ำมาให้นกก่อน ทุกคนจ๋าไปแล้ว เดี๋ยวมาปลูกผักกัน ใครว่างมาช่วยครูหนิงหน่อยจ้า มาแล้วแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มีความสุขมากๆ นะคะทุกคน ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากมายนะคะ Danke schön ที่มาติดตามรับชมกดไลค์ให้ครูหนิง T Ning in Germany บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย